สวัสดีครับลุงคำคนแก่สร้างตัวก็มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็ลุงคำก็เมนู หมก ทั้งเนื้อห้องแหนบ แหนบออกอ แหนบออกอครับ ทั้งเนื้อทั้งภาคกลางก็ ห่อหมกสมอง หมูแล้วก็มาปรุงเครื่อง แล้วก็ไปหมก แล้วก็ย่าง เป็นนึ่งก่อนก็ได้แล้วก็มาย่าง ทางเหนือเรียกแหนบออกอ นี่ครับปรุงเครื่อง ตำเครื่องใส่ มันก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ครับ ออกมาประมาณนี้ ใส่ใบตองแล้วก็ไป นี่ครับ เอาก็ปรุงตามใจชอบ เทถ้วยเบิ่ง เทใส่ถ้วยนะเบิ่ง เด้อ ติดตอง นี่ก่อน สองห่อพอ <coughs> เราก็ย่างครับ เราชอบแบบไหนก็ย่างแบบนั้นนะครับ ชอบแห้งชอบกรอบก็ย่างนานๆ นี่ปรุง ตำพริกตามใจชอบแล้วก็ปรุง แล้วเอาสมอง มาคลุก นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่ถ้วยเบิ่ง อยากจะใบตองก็จะหอมนะครับ ส่วนเครื่องปรุงแล้วตามใจชอบนะครับ ชอบเครื่องเยอะๆก็ใส่เยอะๆ นี่ครับ ทางเหนือเป็น เรียกห้อง ภาษาห้องแหนบออกอ ออกอก็คือ สมองนั่นแหละ ตอนนี้เป็นสมองหมู นี่ครับ เทใส่ถ้วยแล้ว แกะใส่จานแล้วครับเนี่ย อันนี้ก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคือเก่า มาพี่น้องมาเดี๋ยวชิมให้เบิ่ง แซ่บแหละ บ่ต้องเคี่ยวครับ มันจะละลายในปาก ทางเหนือห้อง แหนบ แหนบก็คือห่อ เอาไปย่าง ออกอ คือสมอง มาพี่น้องมา เห็นภาคอื่นเขาก็ทำกันเหมือนกันแต่ทำ อีกอย่างหนึ่ง จะเป็นหมกอีกอย่างหนึ่งครับ แซ่บเฉย คุยเอาหลายๆมาพี่น้องมา ลูกโดดวางระเบิดน้ำอ่ะ ห่อหมก สมองหมู โดด มาครับวันนี้ลุงคำกินแหนบอ๋อ บำรุงสมอง ครับวันนี้ลุงคำก็เอา <coughs> อาหารทางเหนือมาฝาก แหนบออกอ คือห่อหมก สมองหมู มาฝาก ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจลุงคำมาตลอด สำหรับคลิปนี้ลุงคำก็สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ